ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณวิลพัฒน์ศรีสกุลเมคีหรือ MadamPam เอ๊
ขออนุญาตถอดหน้ากากนะคะ
เพราะว่าที่นี่เราก็รักษาความปลอดภัยกันเป็นอย่างดีนะคะ
อ่าอยู่ใน
ใช่อ่ะน้องคะถอยออกไปสองเมตรค่ะ
โอเคค่ะ
น้องๆที่ติดตามดูอยู่นะคะได้ยินเสียงกดหนึ่งค่ะ
อ่า
ไม่ได้ยินเสียงก็กดหนึ่งค่ะ
ต้องขออนุญาต
ทำไมลีน่าจังสวัสดีครับ
อ๋อ
ไม่ขายของเหรอครับพิมพ์ที่ขายอ่ะ
อ๋อ
ใครจะรับวัคซีนบ้างคะ
ก็ถือว่าเป็นอะไรตลกตลก
ขออนุญาตให้พี่แพมแนะนำตัวให้กับเหล่านักศึกษาชาวเมืองทิพย์เรียนที่ไหนจบจากที่ไหน
อ่ะอีนี่ถามเรียนจากที่ไหนจบจากที่ไหนบอกว่าเป็นศิษย์เก่าสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนนะคะน้องๆปีหนึ่งทั้งหลายนะคะ MadamPam ค่ะชื่อเล่นชื่อ
อ่า
ทอมนะคะก่อนเป็นมาดามแพมนะคะ
อ๋อชื่อคือทอม
คบกับคุณวิทย์ปุ๊บเปลี่ยนเป็นแพมเลย
เรียนเป็น
อ๋อเปลี่ยนเป็น
ใช่เพราะคุณวิทย์บอกรับไม่ได้ นะคะ
ปรบมือค่ะ
อ่ะตบมือ อ่า
น่าจะหลายสิบปีในสมัยที่เรียน
โอ๊ย
เอาเอาสิบกว่าปีพอไม่ต้องหลายสิบปี
มหาวิทยาลัย อยากรู้ว่าทำไมพี่แพมถึงเลือกเรียนสาขาศิลปกรรม
สมัยก่อนนะคะจะต้องไปสอบการสอบเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะคะไม่ใช่มายื่นใบสมัครที่จันทร์เกษม
อืม
ไปสอบที่มหาลัยในเครือราชภัฏ
ค่ะ
แล้วก็ติ๊กว่าอยากเรียนที่ไหนแล้วพอเสร็จปุ๊บค่อยเอามาสมัครยื่นซึ่งจริงๆเนี่ยพี่ต้องการเรียนนิเทศเพราะพี่คิดว่าพี่เป็นคนสวยและอยากจะเป็นดารา
ใช่ค่ะอยาก
นะแล้วเราก็หวังว่าอยากจะเป็นดาวนิเทศแต่พอเสร็จปุ๊บสอบไม่ติดก็เลยไปเรียนภาคค่ำอยู่ปีหนึ่งแล้วปีหน้าเอาใหม่สอบใหม่เข้าศิลปกรรมออกแบบประยุกต์ศิลป์เพราะว่าอะไรเพราะนิเทศไม่ติดเหมือนกัน
อ๋อ
ครูสอบไม่ติดอุ้ยดิฉันสอบไม่ติดตั้งใจเลยแหละจะเป็นครูครูสอนศิลปะแต่ตอนนั้นมีผมอยู่แค่นี้ ฝันอยากจะเป็นดาวแต่บังคับให้กูเป็นเดือน
อยาก
เดือนสาขาศิลปกรรมเจ๊คนลุกไปหมดแล้วค่ะ MadamPam เป็นเดือนมาก่อนเจนขนลุกไปหมดแล้วค่ะ
ความประทับใจตอนเรียนไม่ได้แค่เพื่อนพ่วงอย่างอื่นมาด้วย
อืม เอาเรียนทำไมให้ขาดทุนเรียนไปเรียนมาหาผัวได้ด้วย
อ่า
นะคะมีสามีด้วยแล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านด้วย
เนี่ยให้เกียรติมาแบบวันนี้เราก็ทุกคนก็ดีใจมาก
ตอนแรกเนี่ยก็ชวนพี่โอตาโมดเขามีงานแต่ถาม MadamPam มาทำไมอ๋อกูว่าไม่มีงานได้นะคะ
ไม่มีงานไม่จริง
อ่า
เมื่อกี้เห็นมีคนพิมพ์มาว่าจีบได้ไหมคะ
ค่ะ อ๋อมีผัวแล้วค่ะ
อ่า
นะคะแล้ว
แล้ว สามีนั่งอยู่ตรงนี้
สามีอยู่ข้างนอกเหรอฮะ
ก็จะบอกไปเลยกีหลวง
นะคะจะมีการให้ร่วมเล่นเกมแจกของรางวัล
ใช่ อ่ะ
ค่ะ
มูลค่ากว่าหนึ่งหมื่นบาท
อืม
โกหกแล้วล่ะ ไม่แกะราคาออกก่อนเลยลูก
ไม่เป็นไรค่ะไม่เห็น
อ่ะแม่บังให้แม่บังให้แม่บังให้สวยมากค่ะพี่หญิงลีนะคะ
<laughs>
นี่แม่หรือพ่อคะอ่ะเรียกแม่สิคะจริงๆอ่ะพี่เชื่อว่ายุคนี้นะคะน้องๆเนี่ยจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตเป็นทุกคนแล้วแหละแล้วก็บางคนก็ยังใช้เน็ตข้างบ้านบางคนก็ใช้เน็ตประชารัฐนะคะคุณจะต้องใช้ Facebook YouTube อย่างแน่นอนโชคดีที่พี่แพมเนี่ยเป็นคนที่ปรับตัวเร็วคุณวิทย์ทำช่อง Start Your Way แต่ MadamPam เนี่ยไม่มีงานแต่งหน้าเลย ไม่มีงานแต่งหน้าเลยว้า
ไม่มี
เราต้องทำอะไรสักอย่าง
ค่ะ
เราถ่ายรูปแชะแล้วก็เอา portfolio ไปให้คนอื่นดูเพื่อที่จะจ้างงานเราพอยุคมันเปลี่ยนไป portfolio จำเป็นไหมแทบจะไม่จำเป็นเลยค่ะมีใครถือแผ่นรูปภาพไปให้เขาดูบ้างไหม
ใช่ค่ะ ไม่มี
ไม่มีถ้าอยู่อย่างเงี้ยเด็กใหม่ก็มาลดราคาก็เยอะไม่เหลืออะไรแล้วค่ะดังนั้นเราก็เลยคิดว่าใช้ช่องทางออนไลน์เนี่ยให้เป็นประโยชน์ไลฟ์สดแต่งหน้าก่อนเราก็เลยมาเปิดเป็นช่อง MadamPam YouTube สร้างรายได้ได้ด้วยสามเดือนแรกไม่มีรายได้เลย <laughs> ไม่มีรายได้เลยเราก็สร้างคอนเทนต์หลากหลายมากยิ่งขึ้นเราจะทำให้เด็กดูไหมถ้าทำให้เด็กดูเราขายของไม่ได้เพราะเด็กอาจจะไม่มีกำลังซื้ออาจจะต้องไปก่อกวนพ่อแม่ที่หลายคนบอกว่าแต่งหน้าซ้ำๆกันเนี่ยขายของได้แฟนคลับชอบสปอนเซอร์ชอบซึ่งตรงจุดก็คือจะเป็นผู้ใหญ่แบบไปทำงานแล้วอะแล้วสามารถใช้ได้จริงสปอนเซอร์ก็ request เข้ามาเรื่อยๆและต่อจากนั้นพอพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยเปิดการสร้างรายได้ YouTube
แบบ YouTube
สรุปค่ะรายได้บน Facebook กูเยอะกว่า YouTube อีก <laughs> พี่ลงทั้งสองช่องทางเราก็มีรายได้ทั้งสองช่องทางพี่เลยมีบ้านมีรถแล้วก็ดูแลแม่ได้
อืมค่ะ
ค่ะเดี๋ยวอะไรบังคับเหลือห้านาทีอะไรนั่งรถมาตั้งเป็นชั่วโมงเหลือห้านาที
ชีวิต
พี่เนี่ยไม่ได้เป็นช่างแต่งหน้าตั้งแต่แรกนะคะเราทำมาหมดทุกอย่างตั้งแต่แจกใบปลิวเป็น เอ็ม ซี เป็นพริตตี้ดูหน้าไม่น่าเชื่อนะว่าจะเป็นโอ้ความ
ความสวยเนาะความ
ความช่วย
สวยเหล็กดัดก็ทำมุ้งลวดก็ทำซ่อมมอเตอร์ไซค์ก็ทำแล้วก็อยากจะเป็นครูด้วยจริงๆตั้งใจเลยนะที่เข้าใจเกษมอยากจะเป็นครูศิลปะแต่
ฮะ
เราโดนไล่ออก เพราะว่าเราเป็นคนขยันเราก็ไปเป็นครูฝึกสอนพอไปเป็นครูฝึกสอนปุ๊บเราสอนดีมากนักเรียนทุกคนที่เป็นเด็กเนี่ยไปค่ายการ์ตูนค่ายหนึ่งผู้ปกครองเนี่ยไปบอกผู้บริหารว่าถ้าไม่เอากระเทยคนนี้ออกเราจะขอเงินคืนแล้วก็เอาลูกกลับบ้านสรุปกลายเป็นว่าเขาไล่ MadamPam ออกเพราะว่าเป็นกระเทยลูกเขาจะเรียนแบบการเป็นกระเทยตอนนี้นะคะกระเทยเชื้อร้ายกว่าโควิดติดได้กันทางอากาศและลมหายใจ
ต้อง
สรุปวันนั้นสองร้อยสี่สิบบาทก็ไม่ได้
อ้าว
เดินกลับบ้าน
ค่ะ
ร้องไห้น้ำตาไหลแล้วหลังจากนั้นก็ตัดสินใจเลยค่ะเลิกที่จะคิดเป็นครูเพราะการเป็นครูในสมัยนั้นเนี่ยเติมความฝันเราไม่ได้แน่นอนเพราะหัวเราต้องโปก
อืมค่ะ
ต้องผมสั้นขนาดนี้เท่านั้นพอเราลองทำหลายๆอย่างกลายเป็นว่าไปทำการตลาดบน eBay แล้วโชคดีที่ว่าทำชุดตุ๊กตาขายชุดหนึ่ง สามพันห้าพัน
อืม
อ่ะเออในสมัยนั้นนะ
ค่ะ
สามพัน ห้าพัน หายากนะ
โอ้ หายาก
เยอะค่ะ
เออเดือนหนึ่งกูทำสิบชุดเนี่ยก็อยู่ได้แล้ว
มาก
ลองทำหลาย ๆ อย่าง จริง ๆ แล้วเนี่ยตัวเราเนี่ยอาจจะมีความสามารถมากกว่าหนึ่งอย่าง พอเริ่มทำชุดตุ๊กตาขายไม่มีงานแต่งหน้าอ่ะตอนนี้งานแต่งหน้าเนี่ยกลายเป็นอาชีพรองแล้วนะคะ เพราะว่าใครจะมาแต่งหน้ากับ MadamPam บังคับคือคุณจะต้องถ่ายคลิป ถ้าคุณไม่ถ่ายคลิปจะไม่มีการไปแต่งหน้าเด็ดขาด
ไม่แต่
แล้วคนดูก็ชอบที่เราจะ make over คนอื่น แต่ในช่วงโควิดเนี่ยกู make ตัวเองก่อน
ใช่ พี่แพมเก่งมากเลยที่ผ่านจุดนั้นมาได้แล้วตอนนี้ยังคงเป็นตัวเองจนถึงทุกวันนี้นะคะต้องปรบมือให้จริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าคุณเนี่ยจะเป็นชายจริงหญิงแท้ หรือว่าเป็น แอล จี บี ที คุณมีคุณค่าในตัวเองเสมอ ถ้าคุณได้เลือกแล้ว คุณทำให้มันดีที่สุดก่อน ถ้าพลาดหรือไม่ใช่ตัวเองก็ไปหาใหม่ทำใหม่ เพราะการที่เราล้มไม่ได้หมายความว่าหัวเข่าเราจะถลอก หัวเข่าเราจะหัก หัวเข่าเราจะเป็นแผลตาตุ่มเราจะพัง แล้วก็มันก็ไม่หาย มันหายได้ค่ะ เมื่อวันก่อนเนี่ยที่เพิ่งโดนบูลลี่มา พี่ก็ยังรอดมาได้ คนให้โอกาสเรา คนไทยหรือคนต่างชาติ หรือคนไทยที่มีผัวฝรั่งอยู่เมืองนอกเขาให้โอกาสเราได้เสมอ ถ้าเกิดเราทำดีพอและทำอย่างสม่ำเสมอ จงเป็นตัวเองและจงทำให้สม่ำเสมอ และอาชีพที่เราจะรู้เนี่ยรู้ตั้งแต่ตอนเรียนแน่นอน ทำหลายอย่างไปก่อนเลยค่ะ ไม่ต้องมุ่งมั่นไปที่ไหน เราแบบว่าสามารถเลี้ยวซ้ายได้เลี้ยวขวาได้แล้วสามารถวกกลับมาทางเดิมแล้วก็ไปต่อ เพราะพี่เรียนทั้งหมดเนี่ยห้าปี คนอื่นเรียนจบสี่ปี แต่พี่เรียนห้าปีเพราะอะไรรอผัวจบค่ะ
อ่านี่เขาบอกชอบ
ค่ะ
mindset พี่แพมมาก
โอ้ขอบคุณค่ะ
ชอบผัวพี่
ชอบผัวพี่แพมมาก
คำถามสุดท้ายค่ะ MadamPam
อุ้ยมาตั้งไกลถามแค่เนี้ย
เอ้ยเซตเลยนะ
พี่แพมต้องซื้อเวลาต่อ
ต้องซื้อ
ชั่วโมงหนึ่ง เรามีเงินไม่พอ
จ้างก็ไม่จ้างเลยซื้อเวลาอีกเออ
ในอนาคตเนี่ยจะได้เห็นพี่แพมในรูปแบบหรือบทบาทใหม่ๆบ้างไหมแล้วมีอะไรจะเกิดขึ้นหรือว่าเปลี่ยนแปลงอาจจะแบบมีธุรกิจหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ในอ
อ่า
อ๋อธุรกิจตอนนี้ก็มีค่ะ
นาคต
แต่ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ บอกว่า MadamPam ไม่ทำผลิตภัณฑ์ของตัวเองเหรอคะทำแฮชโดมาอุ้ยขายไม่ได้เลยค่ะ ขายฟองน้ำแข่งกับนารายนารายยังชนะนะคะ พี่ลงทุนไป สามแสน บาทต่อการทำแฮชโด
ค่ะ
เราใช้จริงเราทำจริงก็ขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะมันไม่เน่าไม่เสียไม่บูดจะมีอะไรใหม่ๆเหรอขอเวลานิดนึงเพราะมันออกไปไหนไม่ได้เราก็อาจจะเป็นคอนเทนต์แต่งหน้าทำกับข้าวทำอะไรหยอกล้อเล่นๆกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอยากจะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันคือความจริงบางคลิปเนี่ยคุณวิทย์อยู่ๆก็แอบถ่ายกูยังไม่ได้หวีผมเลย
ใช่
เข้าตำราหนึ่ง MadamPam ยีผมนอน คนออกไปไหนไม่ได้คอนเทนต์แต่งหน้าเนี่ยอาจจะเบาลงบางคนเนี่ยคุณพ่อป่วยอยู่โรงพยาบาลเขาก็ดู MadamPam อันนี้แหละคือสิ่งที่ทำให้พี่เนี่ยโตขึ้นมาได้แล้วก็คนกลุ่มนี้เขาคอยให้กำลังใจอยู่เสมออาจจะมีมารผจญแหละพอเราร้องไห้ผัวเราก็ปลอบผัวเราก็ยิ่งรักเราอันนี้คือข้อดีอยากเห็นผัวแม่ค่ะผัวมานี่น่ะ
อืมค่ะ
อ่ะ
อ้าวเปิดหน้าได้ไหมคะชายแท้
อุ้ยตายแล้วอยู่ๆก็กอดอ่ะอ้ายพ่อยังผิด
ครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติสุดพิเศษมากจากที่ MadamPam นะครับแล้วก็คุณอ่าเป็นตัวแทนของคณะขอบคุณที่ MadamPam ที่ให้เกียรติพวกเราในวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
อืม ขอบคุณเช่นกันนะคะ
ค่ะ